สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
おい、なんか届いてるっぽいぜ。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม My Hero Ultra Impact กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำรีวิวทีมที่ผมใช้ pvp ประจำซีซั่นนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะช้าไปหน่อยนะสำหรับ pvp ซีซั่นนี้นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆใน pvp ซีซั่นต่อไปได้นะครับสำหรับทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้กันก่อนเลยครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็อยู่อันดับที่ Legend ห้าสิบ นะครับ ก็ Battle Lock เนี่ยโอ้โหบอกเลย ตอนนี้ผมก็โดนโอ้โหคนเดิมซ้ำๆนะครับ ตบรัวๆนะ ต้องบอกว่าแต่ก่อนคนนี้เนี่ยผมตบอยู่เป็นประจำนะครับ ตอนนี้เขาก็กลับมาตบผมกลับแล้วนะครับ ก็สำหรับทีมที่ผมใช้ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็จะมีเป็น nejiro คามินาริเดงกินะครับ แล้วก็น้องมีนะนะครับ ตัวใหม่อันนี้เป็นตัวแจกเลยนะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้ผมก็อัพตันทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ตัว support ด้านหลังเนี่ยผมจะใช้เป็น bakugo กับอาจารย์ aisawa นะครับสำหรับทีมที่ผมเล่นนะครับ มีข้อดีก็คือมันสามารถเล่นได้ สอง แบบเลยเพื่อนๆ จะเล่นเป็นสาย speed นะครับ เริ่มเปิดก่อนก็ได้นะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่มั่นใจใน speed ของทีมเราเองนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะมาเล่นสายเลือดนะครับ สายถึกก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น pvp ให้เพื่อนๆดู สอง fight แล้วกัน ก็สำหรับ fight แรกนะครับ เดี๋ยวผมเล่นทีมสายเน้นเลือดนะครับ หรือว่าเริ่มหลังให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับการ์ด Memory ที่ใช้นะครับ ผมก็จะใส่ให้น้องมีนะนะครับ เป็นเพิ่ม Max เอช พี ได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Girl Love Sweet นะ ซึ่งก่อนหน้าที่ผมจะเปลี่ยนมาเป็นน้องมีนะนะครับ ผมก็ใช้เป็นเอ่อ kirishima นะครับ สีแดงเลเวล เก้าสิบ นะสำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาลองน้องมีนะให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ว่าน้องมีนะเนี่ยมันสามารถเอามาสู้ pvp ได้นะครับ มาก็ได้พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ไปครับ
ま、任せておけって。
โอเค ก็มาครับ
終わらせてやんよ。
โอ้ เรามาเจอทามากิด้วยนะครับ มา ก็ อันนี้เราไม่ได้เปิดก่อนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราเอาของเน้นเลือดมานะครับ ก็เดี๋ยวผม buff คามินาริก่อนนะครับ แล้วก็เออใช้ตีหมู่นะครับ แล้วก็ลด damage ทิ้งไว้เลยนะ โอเค โอ้แรงอยู่นะครับ เจ็บอยู่นะเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องมี <laughs> สมาธิตั้งใจกดหน่อยครับ โอเค น้องมีนะ ลด damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น้องมีนะเนี่ยเอาจริงผมเอามาเป็นตัวล่อเป้านะ ก็มาเดี๋ยวผมเอ่อ buff นะครับ แล้วก็ buff เดงกิ ไปเลยครับ อย่าโดนซีลพอ โอเค รอดอยู่ครับ เดี๋ยวทำไมรอบนี้เขาตีกันแต่ น้องเนจิเระเนี่ย โอ้โห เนจิเระผมบินเลย ไม่เป็นไร ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ไม่มี buff attack นะครับ แบบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเก็บศัตรูยากนะ ปกติ คามิเนริผมเนี่ย เก็บศัตรูได้สามตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ต้องมารอดูครับ มา ไปเลยครับ เออ น้องมีนะ เก้าพัน นะครับ เราถอน buff ด้วย ตายไหม ไปเลย ไฟฟ้าแสนโวลต์ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยว โคตรแรงเพื่อนๆเห็นปะ โดนไปตัวละ เจ็ดหมื่น กว่านะครับ เมื่อกี้นะ โอเค ก็น่าจะสบายเลยครับ ตอนนี้ เราได้เปรียบแล้วนะครับ มา โอ้โห แต่ว่าเราได้เริ่มหลังนะอันนี้ เอาจริง speed เราช้านะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ นะ นอมินะ แล้วก็ไม่ได้ใส่การ์ดเพิ่ม speed มาด้วยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ได้อยู่ สวนไปเลย โห มาคามินารินะครับ buff ตัวเองไปก่อนเลยนะ โอเค น้องมินะ ถึกๆไว้ เรียบร้อยครับ โอ้โห บอกเลยล่อเป้าเป็นอย่างดีนะ น้องมินะ ตายไหม bakugo ไม่ตายนะครับ อื้อหือ เกรดเรายังไม่ได้นะ ตาหน้าได้แน่นอนมา น่าจะเรียบร้อยครับ ตานี้ โอเค เรียบร้อยครับ ปิดเกมไปเลยครับ ไฟฟ้าล้านโวลต์ ตายไหม ยังไงก็ตายอยู่แล้วครับ <laughs> เท่าไหร่รอบนี้ เรียบร้อยครับ เก้าเก้าเก้า เก้า นะ โอ้โห บอกเลยโคตรแรงคามินาริ เดี๋ยว bakugo เรา <laughs> บินไปแล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสู้อีกทีมหนึ่งนะครับ ก็อีกทีมนึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นทีมเน้น speed นะครับ กับน้องมีนานะ ซึ่งเอ่อตัวละครที่เราจะไปสู้นะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกทีมนิดนึงนะ นี่ละกัน ผมเอาคนนี้นะสเลอร์ปี้นะครับ มา คนนี้แหละ จะเป็นเป้าซ้อมของเรานะครับ น้องมีนาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนนะครับ มาใส่เป็นการ์ดเพิ่ม speed แทนนะ เออการ์ดนี้ครับ อ่า Happy Time นะครับ เพิ่ม speed ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็สำหรับมีนานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ ก็ตามนะครับ speed ตั้งต้นเขาจะน้อย แต่ด้วยความสามารถของน้องนะครับ ที่เมื่อเริ่ม wave นะครับ จะสามารถเพิ่ม speed ตัวเองได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม turn แล้วก็ลด speed ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม turn นะ นอกจากนี้เนี่ย อี เอ็กซ์ Auto Skill นะครับ ผมก็มี speed ติดมาอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ โอเคก็มา ผมคิดว่าทีมเราเนี่ยน่าจะได้เปิดก่อนนะครับ แบบนี้นะ พร้อมแล้วก็ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับก็เราได้เปิดก่อนไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะได้เปิดก่อนนะ ลองดูครับ ก็มาเดี๋ยวผม buff คามินารินะครับ แล้วก็เออลด damage ไปเลยนะ ต้องลด เน้นลดโชตะก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เราได้เปิดก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม ครับ สวยครับ มาโอเค เรียบร้อยครับเออ ตีมาแรงๆ ตีมาแรงๆ อือหือ สวยมาก ตาหน้าเราได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ฮิวก่อนนะ อุ้ย เดี๋ยวอันติมาหมดเลย อือหือ เอาจริงอันติ เก็บไว้ก่อนครับ มา เดี๋ยวผม หวดไปก่อนดีกว่าทีมที่มีตัวละคร เอส อาร์ ก็เปิดก่อนได้นะครับ โอเค สวย ติดไฟฟ้าช็อตด้วยนะครับ เขาก็ทำ combo ไม่ได้แล้วนะรอบนี้ ก็โอ้โห เดี๋ยว นอมินะโดนล็อกนะครับ ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าคามิริผมเนี่ยจะเก็บได้นะครับ มาเออ นอมินะนี่เป็นตัวแท้งอยู่แล้วนะครับ ล่อเป้านะ ไปเลย เนจิเรจัง เรียบร้อยไหมโอเคหมื่นห้าครับ ไปเลยคามินาริเดงกี้ ห้าหมื่นไปห้าหมื่นบวกโอเค <laughs> เรียบร้อยครับโดนเก็บไปสองนะ โอ้โหแต่น้อง nejiro เขาถึกนะครับไม่ตายนะไม่เป็นไร โอ้โหเดี๋ยวน้องมีนะผมยัง <laughs> โดนล็อกอยู่เลยนะตอนนี้ ก็ไปครับ โอเคเจ็บอยู่เจ็บอยู่ อือหือ ก็แบบนี้ลำบากใจนะ ผมว่าน้องมีนะเนี่ยยังไงก็น่าจะโดน bakugo เก็บนะครับ อืมเสี่ยงไปเลยดีกว่าแบบนี้ ไป โอ้โหเรียบร้อยครับ มาคามินาริอดทนไว้ลูก อืมสามฮิต โอ้โหอันนี้บาเรียไม่หายนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวผม เตะไปก่อนนะครับ นี่แล้วก็ อืมอันติคามินาริผมว่าผมเก็บไว้ก่อนดีไหมเก็บไว้อีก turn น่าจะได้นะครับ แบบนี้ดีกว่านะ โอเคไปเลย โอเคสวยตาหน้าน่าจะรู้เรื่อง ไม่แรงครับไม่แรงได้อยู่ได้อยู่โอเคสวย มา โหอันติมาแล้วนะครับใครได้เปิดก่อนเนี่ยเราได้เปิดก่อนปะโอ้โห bakugo เขาได้เปิดก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรผมว่าได้อยู่เพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมล็อก bakugo นะครับมา เรียบร้อยไหม โอ้โหเผลอๆบินแล้วนะ โอเคสวยครับเรียบร้อย bakugo ไปเลยปิดเกม ไฟฟ้า สิบล้านโวลต์เรียบร้อยครับ
悔しい。
โอเค โอ้โห บอกเลยช็อตสะใจนะครับ คามินาริเดงกินะ ก็นี่ครับสำหรับ damage นะครับ ผลประกอบการนะครับ สอง fight ของเรานะ อันนี้ก็จะเป็น fight ที่สองนะครับ ดู damage คามินารีนะครับ สามแสนสี่ นะ โคตรเยอะนะครับ แล้วก็ส่วน fight แรกนะครับ อันนี้เนี่ย โคตรแรงเพื่อนๆ สี่แสนนะครับ สี่แสนบวกนะ ใครที่มองผ่านๆเนี่ยอาจจะคิดว่าใช้โปรได้นะครับ damage ขนาดนี้นะ
おい、なんか届いてるっぽいぜ。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ pvp ทีมคามินาริกับน้องมีนะนะครับ ซึ่งเอาจริงนะครับทีมนี้ที่ผมเล่นเนี่ย จากที่ผมเล่นมาค่อนข้างเยอะนะ ผมรู้สึกว่าทีมมันค่อนข้างไปกับตัวละครได้หลากหลายนะครับ ขอแค่มีตัวละครหลักนะครับ สองตัวนะ <laughs> ก็คือเนจิเระนะครับกับคามินาริเดงกินะ ส่วนตัวที่สามเนี่ย ขอให้มันเป็นตัวที่สามารถป่วนศัตรูได้นะครับ แล้วก็เอามาล่อเป้าระดับหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็น kirishima นะครับ ตัวแทงทั้งสองสี หรือว่าถ้าเกิดมีตัวละครใหม่อย่างทามากิเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ รวมไปถึงมิริโอที่มีความสามารถ taunt เหมือนกันนะ แล้วก็น้องมีนะเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากตัวละครเหล่านี้นะครับ เอาจริงตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆดูตัวที่เราจะไปสู้ครับ เลือกธาตุที่มันแพ้ทางนะ อย่างเช่นถ้าเราไปตีตัวสีฟ้านะครับ เราก็เอาสีแดงมาใส่นะครับ มันจะเหมือนมีติดความสามารถถอนในตัวนะ หรือว่าถ้าเราไปตีสีเขียวเนี่ย ก็เอาสีฟ้ามาใส่นะครับ มาล่อเป้านะ ทำให้คามินารีเดงกิเนี่ยมันไม่ตายนะครับ เพราะว่าคามินารีนะครับ ถ้าอัดสุดนะ ulti ทีเนี่ย อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปนะครับ มันแทบจะเก็บได้ทีเดียว สาม ตัวรวดเลยนะ สำหรับคลิป pvp นะครับ เดี๋ยวไว้ผมก็จะพยายามปั้นตัวใหม่ๆนะครับ มาทำทีมแล้วก็เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆดูกันนะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้ละกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。